ผมมันเสียสละมาโดยตลอดทั้งชีวิตนะ เอาละ มาเลือกตั้งครั้งนี้ เราก็ได้รับการเลือกตั้ง ในด้วยคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนมาเสียงเดียว ถูกไหม มันทำให้เราเห็นว่า เอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเรานะ มันทำให้ผมเอ๊ะ ไอ้ผู้สมัครเรา ก็ดีๆเยอะแยะนะ อย่างสสเป้รู้ใช่ไหม ก็จบปริญญาเอกเนี้ย ไม่เลือก เนี่ย ผู้ผู้สมัครผมใส่เสื้อเขียวนะนะ เรียนปริญญาเอกอยู่ นะเรียนในติบัณฑิต ไม่ได้รับเลือก มารับมาเลือกเฉพาะไอ้พวก อะไรเมาแล้วขับรถชนใช่ไหมนะไปทะเลาะวิวาทตบตีผู้หญิงนะติดคุกมาก่อนบ้างอะไรต่างๆอันนี้นะ นะหรือใส่เสื้ออะไรไม่รู้ เอานั่งเท้า วันนี้ใส่เสื้อคอวย เลือกเลือกอย่างนี้มาเหรอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่ ไม่ได้ศรัทธาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เลยก็คิดว่าในเมื่อ พี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทย นะ แล้วผมจะไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรแล้ว ไปนั่งรับใช้อะไรรับใช้มาสี่ปีเต็มแล้ว ใช่ไหม แล้วผมเป็นคนไม่ติดยึดกับตำแหน่งนะ ไม่ยึดติดยึดกับตำแหน่งเลยทั้งสิ้น เกิดมา ไม่เคยขอตำแหน่งใคร เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่เคยรู้จักท่านนายกสุรยุทธ์ จุลานนท์มาก่อนเลยนะครับ นะเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อมาเป็นสสแล้วเนี่ยครั้งครั้งที่สองแล้วนะผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้ก็ เราก็อยากเสียสละ นะ ให้ ภาษาง่ายคนในพรรคของเราเนี่ย ให้เบอร์สองเขาได้ทำงานบ้าง เพราะเราก็ทำมาสี่ปีเต็มแล้วเหนื่อยมาสี่ปีเต็มแล้ว นะผลเนี่ยปรากฏอย่างนี้ก็ให้เขาทำบ้าง ใช่ไหมผมไม่ใช่ติดยึดเหมือนคนอื่นไง อ่าคนอื่น ไม่อยากเอ่ยชื่อแต่ไปคิดเอาเอง โอ้โหเป็นนายกก็สองสมัย นะเป็นประธานสภาก็สองสมัย ยิ่งใหญ่ นะ ตอนเป็นประธานสภาคนก็ นะต้องมีห้อง นะส่วนตัวโดยเฉพาะที่ประชุมใครๆก็ต้องเรียกท่านประธานกล่าวท่านประธาน เป็นมาขนาดนี้ยังไม่รู้จักพออีก มาลงเลือกอีก ไม่ปล่อยให้รุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานบ้าง นะแล้วตอนนี้มาได้เสียงเดียวเลยไม่ใช่เสียงเดียวได้หลายเสียงนะ นะมาอยู่ในสภาก็จ้องแต่ก่อนนั่งอยู่นู่นคนก็เคารพมานั่งจ้องไม่รู้จะมานั่งทำไม เดินไปกินข้าวก็ต๊อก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  ไม่เหมือนตอนเป็นประธานสภา ไปห้องน้ำก็ยืนฉี่ด้วยกันอย่างเงี้ย คนก็ไม่ได้ให้เกียรติอะไรแล้วไม่รู้เป็นไปทำไม เป็นจนพรรคแตก ใช่ไหมเพราะอะไร เพราะไม่รู้จักเสียสละ นะคนเราต้องรู้จักเสียสละนะ เพราะฉะนั้นพวกน้องๆเนี่ย นะอาจจะคิดคนละอย่างกับพี่พี่คิดเสียสละ ถ้าไม่เสียสละพี่ก็เป็นสสไปอีก หนึ่งเดียวก็หนึ่งเดียวเดือนละแสน ใช่ไหม ไปไหนก็บินฟรี มีค่ารักษาพยาบาล เป็นจนหมดสมัย ก็ได้บำนาญอีกโอ้โหมันช่างมีความสุขคนอยากเป็นทั้งนั้น แต่ไม่ใช่เสรีพิศุทธ์นะ เมื่อ เราเข้ามาแล้วนะเราก็อยากจะ ให้คนคนของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปทำงานบ้างสร้างประสบการณ์บ้าง